ค่ะ
อ่ะ วันนี้
ค่ะ
birthday ของเรา
ตกลงอายุเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่
วันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่เพราะว่ามีคนเขาบอกว่าเลขเราอยู่เพิ่งจะอยู่เลขสองเอง
ก็24อะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ เอออ่ะพูดถึงวันเกิดวันนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนแรกที่แบบเขาอวยพรเราอย่างเงี้ยก็ทำเป็นแบบโอ้เรียวแบบไวรัลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเก้าที่อวยพรเราเลย
อ๋อ ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเลือกรูปได้ใจร้ายเหมือนกันนะ
อ่า
แต่ก็โอเคค่ะ รู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็ดีใจที่แบบว่าได้รับสิ่งดีๆในวันเกิดเต็มไปหมด แล้วก็แบบคนแรกที่ hap ก็เป็นเก้าด้วยก็อ้าวโอเค special อะไรอย่างงี้
อ่า
มัน
ค่ะ
เขามีหยอกเขาเออ
ตื่นขึ้นมาแล้วมันรู้สึกแบบว่าอิ่มอกอิ่มใจขนาดไหนพี่ค่ะ
อะไรนะคะ
ตื่นขึ้นมาแล้วแบบ
พอตื่นขึ้นมาเห็นเขาอวยพร
เห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อ่า
เห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใช่
แสดงว่าฝันดีใช่ไหมเมื่อคืน
ค่ะฝันดีค่ะ
มีของขวัญอะไรจากเขาไหมคะ
ยังไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวรอดูอยู่เหมือนกันค่ะใช่
อ่า
request ไปไหมคะว่าปีนี้เราอยากได้อะไร
request เรื่อยๆค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ตาม request เท่าไหร่ค่ะ
อ่า
ก็แล้วแต่ให้อะไรก็ได้ค่ะ
ปีนี้อยากได้อะไรคะ
พูดลอยๆเราพูดลอย
มีที่แบบ
เออ
ก่อนไหมวีเผื่อแบบเขาจะรู้ว่า
อยากได้แหวนเหรอ
ยัง
แหวน
ใจ อยากได้เออแบบตุ้มหูอะไรอย่างงี้
อ่าไม่ต้องผูกเพชรเนาะสัก10 กะรัตน้ำงามๆอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ก็เกินไปหนูเกรงใจพี่
อ่า
อะไรก็ได้อะไรก็ได้จริงๆแล้วอืม
เออ
ปกติแล้วในเทศกาลพิเศษวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบว่ามอบ
ค่ะ
moment อะไรกันอะไรอย่าง
ของพิเศษอะไรให้เราบ้างไหม
ก็วีว่าสำคัญที่แบบให้เวลาแหละเออของไม่เป็นไรเพราะว่าแบบอย่างปีที่แล้วก็ไม่ได้ให้ของขวัญกัน <laughs> ก็เดี๋ยวทบมาทีเดียวเลยละกันอะไรอย่างงี้ก็นั่นแหละค่ะสำคัญวีว่าให้เวลากันแล้วกันแล้วก็แบบรู้ว่าทั้งคู่แบบคิวงานยากนิดนึงแต่ว่าเราก็พยายามหาเวลามาเจอกันแค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อ เพราะอย่างก่อนหน้านี้วีก็บอกว่าทำงานตลอดไม่ค่อยได้เจอ
ต่อสวย
ไม่มีเวลา
กัน
ใช่ค่ะเหมือนแบบวีเองก็แบบเดินทางเยอะเก้าเองก็ถ่ายแบบ ถ่ายงานอยู่ต่างจังหวัดเยอะอะไรเงี้ยมันเลยไม่ค่อยแบบเวลามันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยค่ะใช่
มันเป็นปัญหาบ้างไหมอะคะพี่
แล้วเรา
ค่ะ
มันเป็นปัญหาบ้างไหมอะคะ
เรื่องเวลากับคู่เราอะไรเงี้ยมันมีปัญหา
ค่ะ
มันเป็นปัญหา
บ้างไหม
ยังไม่เป็นปัญหาค่ะก็มีแบบเป็น feel แบบว่าเออก็ใช้โทรคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วก็มีบ่นๆว่าเอออยากเจอนะแล้วก็พยายามเอาคิวมากางกันแล้วลองดูว่าตรงไหนมันจะเจอกันได้บ้างค่ะ
นานสุดที่ไม่ได้เจอกันแค่ไหนคะระยะเวลา
2 อาทิตย์ค่ะ
อุ้ย2 อาทิตย์เลยถือว่านานมากเลยนะ
ใช่ 2อาทิตย์2 อาทิตย์แต่ว่าไม่ใช่ช่วงนี้2 อาทิตย์คือช่วงก่อนหน้านี้ใช่ค่ะ
แล้วอย่างช่วงนี้พอมีแผนที่จะได้เจอกัน
ใช่ใช่ เพิ่งได้เจอมาเลยค่ะ ไปคอนเสิร์ตที่เป็น Gentleman Live มาก็แบบเก้าก็เลยมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่มันก็ยังไม่มี moment ที่จะแบบเอาอยู่ด้วยกันจริงๆจังๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่แบบเดี๋ยวไปทงไปทริปอะไรอย่าง
ค่ะ
หรือช่วงนี้หาเวลาพิเศษไปทริปกันไหม
เงี้ย
ก็คุยกันไว้แล้วว่าอ่ะเดี๋ยวไปทริปปีหน้าละกันเพราะปีนี้แบบคิวเต็มแล้ว
เออ
ใช่ค่ะก็ไม่เป็นไรเราก็รู้สึกว่าโอเคตอนนี้เราแบบให้กับงานแล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบมาโฟกัสอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันต้องหาเวลาพักขนาดไหนถึงจะแบบรู้สึกว่าพอใจกับที่ผ่านมา
ชดเชยกับที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวยังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นค่ะตอนนี้เอาให้จบปีก่อนงานเยอะมากเลยแล้วก็กำลังจะมีอัลบั้มใหม่นะคะ
เออ
ภาษาไทย
อัลบั้มภาษาไทยชื่อ Your Girl ค่ะ
เออแล้วส่วนตัวปีนี้เรามีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมเพราะว่าเราใน2-3
อ่ะเดี๋ยว มึงเอาก่อน
ปีที่ผ่านมาเห็นบอกว่าเราทำแต่งานอ่ะจนไม่ได้มีของขวัญให้ตัวเองเลย
ค่ะ ทำงานหนักใช่ ก็ของขวัญให้ตัวเองก็มีเรื่อยๆค่ะถ่ายมือถือไปเรื่อยๆกดแบบ
กด CF
CF ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นนักช็อปออนไลน์
ค่ะเพราะไม่ค่อยมีเวลามาช็อปเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้มีชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะ
ไม่มีชิ้นใหญ่ค่ะยังค่ะยัง
หรือว่าร้อยคนอื่นซื้อให้หรือเปล่าชิ้นใหญ่
ไม่ขนาดนั้นเราแบบเราเป็นชะนีแบบว่าทำงานแล้วก็หาเงินเองซื้อเองตามใจตัวเอง
เปย์ตัวเองได้อะไรอย่าง
ใช่เปย์ตัวเองได้ค่ะใช่
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าออกอัลบั้มเราว่า
เออออกอัลบั้ม
ๆค่ะ
ถึงอัลบั้มนิดนึงภาษาไทย
ได้เลย ใช่ค่ะก็ตื่นเต้นมากเลยอ่ะแบบทำงานมาแล้วก็มันเป็นอัลบั้ม2แล้วด้วยแต่ว่าเป็นอัลบั้มภาษาไทยแรกก็ตื่นเต้นเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าคนจะ react ยังไงเหมือนกันก็ต้องลองดูค่ะ
มันไม่กระทบกับเส้นเสียงของเราใช่ไหมวีกับการทำงานเพลงเพราะว่าเราก็ป่วยเรื่องเส้นเสียงมาก่อนอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อทำมาแล้วทำมาแล้วค่ะใช่ก็คือจริงๆไอ้เรื่องเส้นเสียงอะคือมันเป็นเรื่องของการพักผ่อนแล้วก็แบบการแบบว่าดูแลตัวเองเป็นหลักเลยพอเราได้พักปุ๊บเส้นเสียงเราก็กลับมาดีขึ้นแล้วเราก็รู้วิธีที่จะดูแลเส้นเสียงของเราแบบระวังยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะโอเคค่ะแล้วก็สำหรับทำอัลบั้มเราก็ใช้เวลามาเป็นปีในการทำแล้วอะตอนนี้ก็คือมัน จะปล่อยแล้วมันพร้อมแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เอาจริงว่าเสียงเรากลับมาโอเค
อาการมันเป็นยังไง
100%เหมือนเดิมอย่างที่เราบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหา
ก็ยังไม่100ค่ะ มันก็จะมีช่วงมันจะมีวันที่แบบ100บางวันก็80อะไรเงี้ยมันจะมีแล้วแต่วันไปอยู่ค่ะ อยู่ที่ว่าแบบวันก่อนหน้าหรือช่วงนั้นใช้เสียงติดๆกันเยอะขนาดไหนเราก็แค่ต้องระวังค่ะใช่
ต้องมี
รับไปแล้วค่ะก็ต้องทำค่ะ
ต้องมี limit ไหมอะคะว่าแบบมันควรจะใช้เสียงแค่นี้นะหรือห้าม
เออ
ใช่ก็มีคุยกันค่ะกับแบบผู้จัดการว่าแบบโอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะแบบ ล็อกไว้ว่าเดือนหนึ่งเรารับกี่งานพอสำหรับร้องเพลงเพราะไม่งั้นมันจะแบบว่าทำร้ายร่างกายเราเกินไปเพราะเวลาเราไปเล่นกลางคืนมันก็ดึกด้วยพอนอนดึกมันก็มีผลกับเส้นเสียงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คุณภาพของคอนเสิร์ตเองมันไม่สามารถลดลงได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เรื่องการเล่นคอนเสิร์ต
คุณภาพ คุณภาพต่างๆในการร้องอย่างเงี้ยมันสามารถลดลงได้
ค่ะ
คือเราต้องจัดเต็มเวลาเราไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เรารู้สึกว่าแบบหลาย ๆ ครั้งเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตอะเราได้เจอแบบแฟนๆเราบางคนมาเจอกันเป็นครั้งแรกเราก็อยากแบบให้เขาเต็มที่ให้มาสนุกด้วยกันเพราะว่าเขาเองก็แบบอย่างที่บอกว่าเวลามันมีค่าแล้วเขาเลือกที่จะใช้เวลานั้นอะมาดูเราอะเราก็อยากเต็มที่ให้เขา
มันต้องทานยาอยู่ไหมคะ
ไม่ได้ทานแล้วค่ะแต่ก็แค่แบบว่าระวังเรื่องอาหารการกินแบบห้ามทอดห้ามมันห้ามเผ็ด อะไรอย่างเงี้ย
หรอแล้ว อดได้ไหมคะ
ก็มีตะบะแตกบ้างนิดหน่อย
เออแบบนี้เรากลัวบางทีแบบว่าถ้าเราไม่ได้พักเลยเรากลัวมันเป็นเรื้อรังตอนหลังไหมอะไรเงี้ยที่แบบ
ใช่ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าไม่คุ้มกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเส้นเสียงเราก็คือแบบเครื่องดนตรีของเราแหละอะไรเงี้ยก็ดูแลค่ะ
โอเคแพลนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอีก3 เดือนปีใหม่แล้วรับงานใช่ไหม
ค่ะ
ปีใหม่มีปีใหม่ไม่ว่างเนาะ
เขาดาวเต็มหรือยังคะ
ไม่ว่าง เต็มแล้วค่ะ
เออ
เดี๋ยวไว้เจอปีหน้า
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก้าวมาเชียร์ไหมคะ
วันนี้ก้าวไม่มาก้าวอยู่ต่างจังหวัดนี่ไงเห็นไหมแต่เราเจอกันไปแล้ววันก่อน
แต่ว่าวันนี้ก็จะไม่ได้มีการนัดกินข้าวอะไรกันทั้งสิ้น
ไว้ค่อยทีหลังละกันค่ะ
เขาเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้เธออยู่
รวมยอดทีเดียว
สาธุขอให้จริงค่ะแต่ด้วยบุคลิกนั้นอะไม่เคยเซอร์ไพรส์ค่ะ
หรอ ไม่เสียใจใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่คาดหวังค่ะ
โอ้ยแรงมาก
เออ
โอเค
เราเล่นนะเราเล่นนะ
โอเค
เอาคาดหวังแล้วดิคาดหวังแล้ว
ไม่เดี๋ยวเขาบอกว่าไปแบบพูดว่าแบบเฮ้ยไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาดู แลดีเขาดูแลดีมากค่ะ
อ่า
ครับผมก็จริงๆก็ ยังไม่ได้เจอในวันเกิดนะครับก็เดี๋ยวก็คง หาจังหวะ ที่จะ ไปกินข้าวหรืออะไรก็ ว่ากันไป
เขาอยากได้อะไรเขาบอกมาแล้ว
เขาบอกแล้วเหรอครับ
ได้มาก
เขาบอกว่างั้นเหรอฮะ
ใช่เดี๋ยวก่อนคุณเก้า คุณไม่ตามติดแฟนคุณเลยเหรอ
อ๋อ ไม่แต่ เอาเดี๋ยวว่ากันคือ
อ่ะเดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวไปเลยนะ
ถ้า ขอบคุณมากที่บอก ใช่ครับก็ ครับ
เรามีแผนอยู่ในหัวไหมว่าจริงๆเราจะ
มีก็จริงๆก็หลักๆก็คือเป็นการแบบใช้เวลาร่วมกันแหละผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ดีที่มีค่ามากที่สุดสำหรับมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วเวลานะครับใช่ครับ
เขามี request ไหมว่าเขาอยากได้อะไร
มีก็ เขาก็มีพูดบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ เดี๋ยวว่ากันแล้วกัน ใช่ครับ
จริงๆมีนัดกันหรือยังคะว่าเตรียมจะไปเมื่อไหร่ยังไง
มีก็คุยกันอยู่ครับใช่ว่า สะดวกวันไหนอะไรอย่างงี้ใช่เพราะว่าก็ทำงานเยอะกันทั้งคู่นะครับใช่แต่เราก็ Happy Birthday เราก็คุยกันตลอดใช่ครับ
แต่เขา happy เนาะทำงานเยอะ
ครับก็จะเหนื่อยนิดหนึ่งแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ บางทีเรามีโอกาสดีๆหลายอย่างนะครับผมแล้วก็ทั้งคู่แหละเห็นคิดเหมือนกันแหละครับ
อย่างรูปที่เราลงนี่เลือกยากไหมคะก้าว
ไม่ยากเลยครับผมมีในใจอยู่แล้วไอ้เรื่องรูปใช่ครับเพราะว่า
คิดไว้ตลอดเลย
แต่จริงๆตอนที่ลงเขาก็ฟังอยู่ด้วยนะ ว่าผมก็บอกเขาว่า มันจะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะ
กำลังจะลงแล้ว
ใช่
ก็คือรู้อยู่แล้ว
รูปละ
เราโทรเราคุยกันอยู่แล้วเราก็พิมพ์ไปด้วย
ใช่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 เราก็บอกเขาว่าเออมันเป็นรูปที่ผมชอบนะ แต่ผมไม่รู้ว่าคุณชอบหรือเปล่านะใช่แต่ผมไม่ได้ขอคุณนะ
แต่
ผมจะลง
แค่บอก
แค่บอกให้รู้เฉยๆว่าเตรียมใจรับไว้นะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งไอจีใครคนนั้นรอด
ไม่ <laughs> ไม่ได้บอกว่าเขาของใครรอดไม่รอดผมรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็น มุมไหน
น่ารัก
อาจจะเป็นมุมที่คนอาจจะมองว่าเฮ้ยแบบตัวเขาอาจจะมองว่าเอ้ยเขาไม่ดูไม่ดีหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมว่ามันคือธรรมชาติขอโทษครับ
คือก้าวไม่ได้จะแกล้ง
ไม่ครับ
แต่เราชอบจริง
ถามสิ
<laughs> แค่หยอกเล่นนิดหน่อยใช่
คือเรากำลังจะบอกว่าชอบเขาทุกมุม
คือเขาก็ดูดีใช่ไหมครับไม่จำเป็นที่จะต้องแบบรู้ตัว แบบโพสต์ ก็ได้เขาก็ยังดูดีใช่ใช่ครับ
ที่หนึ่งในใจนะที่หนึ่งในใจ
อันนั้นเหมือนเป็น ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหรือเปล่าฮะ อะไรนะครับ แต่ วันนี้ก็จริงๆก็โฆษณาได้แต่ว่าวันนี้มาอีกงานหนึ่งนะฮะใช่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 เดี๋ยวก่อนครับผม
อย่างในเรื่องของแบบอย่างก้าวบอกว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่แบบโอกาสของแต่ละคนด้วยในการที่แบบว่าจะต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเรามองในเรื่องของความสัมพันธ์เราว่ายังไงไหมคะในเรื่องเวลาที่ไม่มีให้กัน
มันก็ไม่ใช่ไม่มีนะครับมันก็มีอยู่แต่ว่ามันก็แค่ต้องจัดสรรเพราะว่ามันก็ จะเรียกว่ายังไงดีล่ะ มันก็ ไอความยากความอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแตกต่างกันไปในแต่ละคู่แต่ละคนแต่ละชีวิตนะครับซึ่งมันก็ต้อง balance เอาต้องหาทาง ให้มันไปให้ได้ใน way ของมันอะไรอย่างเงี้ยก็ ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาอะไรนะครับก็จัดการได้ครับ
ก็คือถ้าเข้าใจทุกอย่างก็เข้าใจ
ครับคือเรื่องเวลามันเป็นเรื่องที่ ต้องบริหารจัดการทุกคนกับทุกเรื่องอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเรื่องนี้เองก็ต้องการเวลาเหมือนกันครับ
อย่างเขาบอกอยากไปเที่ยวปีหน้าอาจจะแบบว่ามีเวลาล็อกคิวเราเลือกรู้แผนบ้างหรือยังคะ
มีแต่ไม่บอกหรอกแอะแอะ
ไม่บอกพี่หรือว่าไม่บอก
ไม่บอก <laughs> ไม่บอกพี่
ไม่บอก ไม่บอกพี่
<laughs> ใช่ครับ
เจอกันเมื่อไหร่เราก็จะ
ไม่แต่ยังไม่รู้ผมตรงนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับใช่ใช่ก็ทำงานอยู่ก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็ กำลังจะมี MV ครับผม ของวงแบดบาบูนชื่อเพลงจอนนี่นะครับเดี๋ยวลืมคิดมาแล้วว่าจะโปรโมท ใช่ครับ แล้วก็มีนี่แหละครับผมภาพยนตร์โดย Netflix นะครับผม มนต์รัก นักพากย์